ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงการเรื่องรถจักรยานปั่นน้ำนี่คือวิธี เออการขั้นตอนการทำงานของจักรยานปั่นน้ำนะครับ เราจะใช้ใบพัดนากุ้งเป็นตัวขับเคลื่อนให้รถจักรยานไปข้างหน้า และจะใช้ทุ่นเพื่อทรงตัว ให้รถจักรยานลอยอยู่ในน้ำเอาชมวิธีการ สาธิตได้นะครับ เอาปั่นเลยครับ ปั่นสิลูก
มันเร็วไม่ได้มันช้าอยู่แล้วมันเร็วไม่ไป
เรามีหางเสือติดอยู่ที่ล้อหน้า
เราขับไปนู่นเลย
มึงไปเวียน
อ้อมอ้อมอ้อมขับอ้อมไปทางนั้น
ไปเวียนไปเวียนรอบมึงไป
ถ่ายระยะไกลเลยเออ
ไอ้ท็อปไปเวียนรอบมึงไป
ขนาดจมมากผมจะไปแล้ว
ต้องเดินตามนี่
หน้าเลยครับ
ครับครับ มาแก่ๆมาแก่ๆ
ว่าช่วงห่าง ไปวัดน่าจะไปได้สอง เฮ้ยมันตั้งระดับได้นี่หว่านั่นน่ะ หันลงให้หน้าทิ่มลงอย่างเงี้ย
เออใช่
เออ เออสิบเจ็ดสิบเจ็ด
เอาสิบเจ็ดมาทำไม
เฮ้ยตั้งลงตั้งหน้าใหม่ได้ตั้งถังไอ้รถตู้ลงไง
มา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 
ตั้งได้เข้ามาตั้งรถลงตู้กัน
เพราะว่ามันงออย่างนี้
เข้ามาเข้ามาเข้ามาลงหน้าหน่อยลงหน้าหน่อย
เลี้ยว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 
นี่เทโค้งครับเทโค้งครับ นี่นี่เป็นเป็นขนาดครับนี่
เอาเกียร์เลย
เอาเลี้ยวที่มือ อ่าเฮ้ยให้ได้ให้ได้เอาฝีมือการในขับขี่สุดยอดให้ตั้งให้ลงไปตั้งแล้ว แล้วมันทิ้งมันหน้าให้มันหน้าลงมาหน่อย ไปบนก่อนนะแล้วกดลงกดตั้งนี้นี่